อุ้มน้อง
เอาอุ้มไว้เดี๋ยวแม่เด็ดให้
อุ้ม
เดี๋ยวแม่เด็ดให้เดี๋ยวย่าบาดเอา อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวย่าบาดหนูเด็ดไม่ได้หรอกลูก
รีบเด็ด
อ่ะลูกอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เห็นเปล่าตัวอื่นไม่มากินอดเลย
เอาอันนี้ นั่นก็นอนไหม
อ่ะ
เก่งจังเลย แม่เลี้ยงตัวนอนไหม
กินเปล่าล่ะ
กินได้
กินป่ะ
แม่เลี้ยงตัว เก็บไม่ได้แล้ว
จะเลี้ยงเดี๋ยวแม่เอาให้กินเอางี้ดิ ไปไกลแม่ทำไมเหรอลูกมานี่ มานี่เลยลูก เอ
มันชนกันด้วยนะ
อแพะ ฮะ
ชนกันด้วยนะ
อ่ะ หนูอย่างเงี้ยแม่เด็ดให้เอา เดี๋ยวย่าบาดมือ แม่ไม่เห็นน้าเขาเห็นน้าเขาเดี๋ยวแม่จะพาเขาไปไม่เห็นน้า
น้าไหน
น้าที่ลูกยายทัศน์อ่ะ
มันชนกันด้วย
ห่วงอะเดี๋ยว
เอาละ
อ่ะ ลองเดินน้องนะลูก
อุ้มก่อน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อุ้มเร็ว
เดี๋ยวที่แล้วแม่จะเอาแล้วแม่จะเด็ดยังไงล่ะ
เอา
หนูอุ้มแม่ยังดึงให้หนูได้นะ
มา
หนูดึงไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่ดึงให้